อะไรอ่ะ
เต้นยังไงนะลืมอ่ะเต้นยังไงนะอย่างงี้ป่ะ อะไรวะ เออสักอย่างหนึ่งอ่ะ หญิงลีค่ะ สังเกตว่าวันนี้มาทำงานกันอยู่ กล้วยเต็มหัวเลยนะคะ เป็นงานกล้วยกล้วย เอ๊ะหรือเปล่า เอาดอด้วยนะคะ เป็นบุ๊กกิจกรรมจากทางไทยพาณิชย์นั่นเอง เอส ซี บี นะคะเอาวันนี้ใครบอกว่าอยากกู้ ยอดกู้สูงสุดห้าล้านนะคะ กู้เสร็จได้ทอง เออเป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดกู้เสร็จได้ทองเอามาให้ boojib ได้นะคะ หรือว่าวันนี้เรามี เอ็ม ซี สองคนนะคะ วันนี้ก็มาทำงานกับปุ๊กปิ๊กด้วยอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องมาให้ดูนิดนึง อายะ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  สวยไหมจ๊ะให้ดูแป๊บเดียวค่ะ ของดีมีน้อยอ่า เออก็วันนี้นะคะมาทำงาน outdoor อยู่ที่โคราชจ้ะดูสภาพหัวด้วย boojib ไปทุบมา เหนื่อยร้อนหัวพันกันอะไรก็ไม่รู้ แน่นอนเราก็ต้องมีเคล็ดลับในการดูแลผิวและปกป้อง จริงๆไม่มีอะไรเลย นี่ทาครีมกันแดดเหมือนเดิมเลยจากบูคิดว่าครีมกันแดดอันนี้มันมันไม่เหมือน Banana Boat อะมัน Banana Boat มันทาแล้วตอนนั้นไม่อะเหมือนกับที่เคยลงคลิปก่อนหน้าให้ดูไปแล้วว่า Banana Boat อะพอทาแล้วคือแขนมันตัดไปดำๆเลยใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นของบูธอะยี่ห้ออะไรไม่รู้อะโซตันอะมันเป็นของอังกฤษอะมันมันทาแล้วแบบว่ามันไม่ไหม้อะมันไม่ดำแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนเดิม <laughs> มันก็ยังคล้ำอยู่หรือเปล่า และหลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยอ่า บี บีทา บี บีโปะไป ตอนนี้ใช้ตัวใหม่อยู่นะจ๊ะ ของพี่หมูหวานนะคะ หรือว่า วี เจ หมูหวานนั่นเองนี่เป็น body whip foam นะเลิศเลิศนะคะ ตัวนี้ มันจะเบาบางมากเหมาะสำหรับคนที่ สุดหล่อของอ่าบูธเราค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะมันก็ตัวเนี้ยมันจะเหมือนแบบว่าไม่ค่อยเหนอะหนาแล้วก็เหมือนแบบดูแบบผิวใสๆดูเหมือนไม่ค่อยพอกมากมันจะเป็นเนื้อครีมสีชมพูแบบนี้อ่า กลิ่นน่ากินมากเลยเหมือนลูกอม เวลาทาไปนะคะ อันนี้ป้ายให้ดูนิดนึงนะไม่อยากทาให้ดูเยอะมันเปลือง อันนี้ก็ทาไป
นี่เหรอ ที่นี้ ไม่
ง่ายปะ แค่นี้เองอ่ะ โอ้โห ขาวแล้วให้ดูตรงทาเอ้ยไม่ทา อันนี้ทา ก็ขอบคุณเจหมูหวานด้วยนะคะ วีเจหมูหวานจากช่องสี่มหาชน ที่แนะนำ boojib นะคะ กับบีบีดีๆแบบนี้ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปทำงานต่อแล้ว